ฮะ อืม นี่นาย เป็นใคร นี่นายคือ ฝันหรอกเหรอ ไรที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ผู้ชี้นำทางที่หายตัวไป จำนวนของผู้คนที่เล่นการ์ดเกมทั่วโลกมีหลายร้อยล้านคน และมันได้กลายเป็นเหมือนส่วนหนึ่ง ของชีวิตพวกเราไปซะแล้ว
อ่ะไอ้นี่เอาไงต่อดีอะเนี่ย
อืมนี่ เฮ้ยไม่นะ
การ์ดไฟท์แวนการ์ดนี่คือชื่อของการ์ดเกม
เฮ้ย
ที่เป็นที่สนใจของพวกเรามากที่สุดในตอนนี้ โลกของเราในตอนนี้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กต่างเพลิดเพลินกับการเล่นแวนการ์ด มันเป็นโลกที่หากมองเผินๆก็จะเห็นว่าทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามปกติ แต่ว่า
ยินดีต้อนรับไคคุง
วันนี้ไอจิได้มาที่ร้านหรือเปล่า
ไอจีเหรอ เอ้ยไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยฮะเขาเป็นใครเหรอ
นี่จะล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ไอจิไงเซนโดไอจิเน่ะ
แล้วเขาเคยมาที่ร้านการ์ดแคปิตอลด้วยเหรอครับ
ใครมาที่นี่ไหมน่ะเหรอ ไอจิเขาเป็นยิ่งกว่าลูกค้าประจำอีกนะ
อะ จะว่าไปวันนี้มีลูกค้าชื่อคุณเซนโดเข้ามาด้วยนะครับ
หืม
นั่นไงนั่งอยู่ตรงนั้น
พาซิฟิก้าโจมตี
อ่าแพ้ซะแล้วล่ะ เอมิจังเนี่ยเก่งจังเลย
เซนโดเอมิ
คะ อ๋อคุณไคโทจิกินี่นา
โอ้
เป็น card fighter ที่เก่งมากๆเลยนี่นา ไม่จังก็รู้จักเขาใช่ไหมะ
อ่า
แล้วพี่ชายเธอไม่มาเหรอ
เอ๊ะแต่ว่าฉันเป็นลูกคนเดียวนะคะ
เออ
เป็นอะไรไปเหรอคะ
แล้วเธอรู้จักคนชื่อเซนโดไอจิไหม
เซนโด เป็นญาติของเอมิจังเหรอ
เปล่านะไม่รู้จักเลยอ่ะ
เออ
คือว่า
เอาเปล่า ไม่มีอะไร ขอโทษที่รบกวนนะ
อะจะว่าไป มี trial deck ชุดใหม่เพิ่งเข้าร้านมานะครับ อยากจะให้ไคคุงลองเล่นดูหน่อยจังเลย เอ๊ะเอาไปวางไว้ไหนแล้วเนี่ยผู้จัดการชั่วคราวเห็นบ้างไหม
แมว
ผู้จัดการยังพอว่า แต่นี่น้องสาวของไอจิเองยังไม่รู้จักเลยงั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
อ๋อยนี่ถ้ามิสกิอยู่ที่ร้านด้วยแล้วก็นะ
โทคุระ รู้สึกว่าความทรงจำของแม่นั่นจะเป็นเลิศเลยนี่นะ
ใช่แล้วไม่เคยลืมอะไรเลยสักอย่างเดียวอะนะ บางเรื่องก็นานนานมากแล้วขณะเจ้าตัวลืมไปแล้วก็ยังขุดขึ้นมาด่าได้อีก อ้าคือเห็นว่าวันนี้เขามีธุระที่โรงเรียนก็เลยจะกลับช้าหน่อย
ขอตัวก่อนนะ
ไคคุงแล้วแวะมาอีกนะครับ
แมว
เอา Trial Deck ไปวางไว้ไหนล่ะเนี่ย
การต่อสู้ที่มีโลกเป็นเดิมพัน มันได้จบลงแล้วแน่ๆแต่กลายเป็นว่า ไอจิที่เป็นคนช่วยโลกไว้ หายไปจากความทรงจำของคนอื่นโดยสิ้นเชิง แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีความจำเป็นเลิศอย่างโทคุระมิสกิแล้วก็
ให้เรียกมาพบเหรอครับ
เออ ไม่รู้หรอกว่าอยู่ห้องไหนแต่ยังไงก็
ใคร
เออ โทคุระ เธอเน่ะ พอจะคุ้นกับชื่อของเซนโดไอจิบ้างหรือเปล่า
เซนโดไอจิ ไม่อะไม่น่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะ
ฮะ
แต่ที่แผนกมอต้นก็มีเด็กผู้หญิงชื่อเซนโดเอมิอยู่นะ
งั้นเหรอ แม้แต่ในความทรงจำของโทคุระ ก็ยังไม่มีเรื่องของไอจิอยู่งั้นเหรอ
นี่มาถึงโรงเรียนของฉันเพื่อจะถามเรื่องนี้เองนะเหรอ
อ๋อ
หวังว่านายจะได้เจอคนคนนั้นไวๆนะ งั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนละ
อ๋อ จะว่าไปโทคุระ ฉันได้ยินมาว่าที่เธอกลับบ้านช้าเพราะมีธุระที่โรงเรียน เรื่องกิจกรรมของชมรมการ์ดเหรอ
เออ โรงเรียนฉันน่ะไม่มีชมรมการ์ดหรอก แค่เวรทำความสะอาดมันเลิกช้าเท่านั้นแหละนะ
งั้นเหรอ กลายเป็นว่าชมรมการ์ดที่ไอจิเป็นคนก่อตั้งขึ้นมา ก็อันตรธานหายไปด้วยงั้นเหรอ
หา อืม
ไคคุงในที่สุดฉันก็ตั้งชมรมการ์ดได้สำเร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็ได้ห้องเตรียมอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เป็นห้องชมรมละนี่แล้วทีนี้นะ
ไอจิ ฉันยังมี บุญคุณที่ยังไม่ได้ทดแทนนายอยู่อีกนะ ฮะ บลัสเตอร์เบลด นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ เราสัมผัสอะไรได้กันแน่ เออ เออ ไอ้นี่มัน เด็กแวนการ์ด มาอยู่นี่ได้ยังไง รอยัลพาลาดินเหรอ ไอ้นี่มันบลัสเตอร์เบลด การ์ดที่เราเป็นคนให้ไอจีไปบลัสเตอร์เบลด นายพยายาม จะบอกอะไรฉันกันแน่
นี่
หืม อิชิดะนาโอกิเหรอ
หา นี่รู้จักชื่อฉันได้ยังไงกันเนี่ย
แล้วนายล่ะไม่รู้จักฉันงั้นเหรอ
เออ ไม่รู้จักหรอก
ไคโทชิกิ แล้วมีธุระอะไร
ฉันแอบดูมาพักหนึ่งแล้วนายใส่เครื่องแบบของโรงเรียนอื่น ก็เลยสนใจอ่ะ แล้วก็เห็นเข้าไปในห้องเตรียมอุปกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วตอนออกมาก็มีของติดมือมาด้วย
นี่น่ะเหรอ
ไอ้นั่นละ ฉันรู้สึกคาใจเรื่องไอ้นั่นมากอ่ะ แล้วมันคืออะไรอ่ะ
เด็กไงล่ะ เด็กของการ์ดเกมที่มีชื่อว่าการ์ดไฟท์แวนการ์ด
แวนการ์ดเหรอ
นึกอะไรไม่ออกเลยงั้นเหรอ
เออ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แล้วทำไมกันนะ ทำไมถึงได้รู้สึก รู้สึกคุ้นเคยกับเด็ก กับคำว่าแวนการ์ดถึงขนาดนี้นะเนี่ย เพราะอะไรอ่ะ ตั้งแต่ที่ฉันเห็นเด็กนั่นอ่ะ มันก็รู้สึก ใจหายอย่างบอกไม่ถูกเลยอ่ะ
นายจะลองหาสาเหตุ ของอาการนั่นดูด้วยการเล่นการ์ดไฟท์ไหมล่ะ
การ์ดไฟเหรอ หมายถึงจะให้ฉันสู้กับนายน่ะเหรอ ก็ได้
งั้นตามมา ขอรบกวนหน่อย
ยินดีต้อนรับ อ้าวใคร กับ เออรู้สึกว่านายจะเป็น
เฮ้ย เฮ้ยอาเจใหญ่นี่
ขอยืม Fighting Table หน่อยนะ
เชิญเลย
วางกระเป๋าไว้ตรงนั้นแหละ แล้วนายมาตรงนี้
เออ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  เราต้องทำยังไงบ้างอะ
อย่างแรกเลย ขอให้นายอ่านกฎพวกนี้ทั้งหมดก่อนนะ
เออ เออ
อันนี้
หืม
คุณชินน่ะเขาอยากให้นายลองใช้น่ะ
ทราเด็กของนารุคามิเลย ขอใช้เลยได้ไหม
ตามสบายเลย
นายใช้ deck นี่นะ
เออ
จำกฎได้แล้วหรือยัง
เออ มันเข้าหัวไปได้ง่ายๆเหมือนกับเคยอ่านมาก่อนแล้วยังไงก็ไม่รู้สินะ
งั้นนายเป็นฝ่ายเริ่มก่อนได้เลย
เอาสิ
คว่ำการ์ดเกรดศูนย์จำนวนหนึ่งใบ ลงไปบน Vanguard Circle จากนั้น draw การ์ดห้าใบจากกอง
เออ
นายสามารถเอาการ์ดที่ไม่ชอบใจกลับเข้ากอง แล้ว draw ใหม่ได้ตามจำนวนการ์ด พยายามทำให้บนมือมีการ์ดครบทั้งเกรดหนึ่ง สองแล้วก็สาม ของนายเป็นไงบ้าง
ทางนี้ไม่มีปัญหาหรอกเด้อ
ถ้างั้นก็มาเริ่มกัน จินตนาการสิ
จินตนาการเหรอ
ใช่ ตอนนี้พวกเราสองคน ได้ปรากฏตัวขึ้นเป็นร่างวิญญาณอันอ่อนแอ บนดาวเคราะห์เคลที่มีสภาพคล้ายกับโลก
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ที่นี่นั่นเหรอดาวเคราะห์เคร
บนดาวดวงนี้ พวกเรามีความสามารถอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือความสามารถในการเรียก unit หรือสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้ออกมา เรียกว่าการ call
เออคือ
ซึ่ง unit พวกนี้ก็คือ การ์ดห้าใบที่อยู่บนมือผู้เล่นนั่นเอง บนการ์ดแต่ละใบ จะมีเกรดและความสามารถเขียนอยู่ แล้วก็ความสามารถอีกอย่างนั้น คือการเอาร่างวิญญาณไปสิงอยู่ใน unit เรียกว่าการ ride
ไรเหรอ
และ unit ที่ถูกพวกเรา ride นั้น จะเรียกว่าแวนการ์ด
แวนการ์ด
เปิดการ์ดที่หมอบอยู่ขึ้นพร้อมกัน เป็นการเริ่มการต่อสู้ Stand up the
Stand up แวนการ์ด
Vanguard
บราวเลอร์สกายดาโกคิด
Seeker แห่งความกล้าหาญมาร์ค เท่านี้ก็เท่ากับพวกเราได้ยืนอยู่บนดาวเคราะห์เครในฐานะแวนการ์ดแล้ว เอา แนวเริ่มก่อนได้เลย
ดีละ
ถ้าบนมือมีการ์ดที่เกรดสูงกว่าแวนการ์ดหนึ่งเกรด สามารถ ride ลงมาได้
ไรเป็นบราวเลอร์นักเดินทางเทริน
ฝ่ายที่เริ่มก่อนยังโจมตีไม่ได้ เท่ากับนายต้องจบ turn แล้ว
เออ เออ
ถึง turn ฉันละ ride เป็น Seeker แห่งความชอบธรรมกันการเรน จากนั้น เราสามารถเรียก unit ที่มีเกรดน้อยกว่าหรือเท่ากับแวนการ์ดลงมา เพื่อช่วยต่อสู้ได้ unit ที่ถูกเรียกลงมา จะสู้ไปพร้อมกับแวนการ์ดในฐานะพวกพ้อง นี่คือการ call call รูนอีเกิล เพราะว่าฉันเริ่มทีหลัง จึงสามารถโจมตีได้เลย ให้ทำการ rest unit ที่อยู่ในแถวหน้า แล้วประกาศการโจมตี ส่วน unit ที่อยู่ในแถวหลัง สามารถเพิ่มพลังให้กับ unit ที่อยู่ข้างหน้าตัวเองได้ นี่เรียกว่าการ boost ให้รูนอีเกิล boost
โห ฉันนึกภาพออกเลยอะ
ให้กันการเรนที่เป็นแวนการ์ดโจมตีใส่เทริน เมื่อแวนการ์ดโจมตี ฝ่ายที่โจมตีสามารถเปิดการ์ดใบบนสุดของกอง นี่เรียกว่าการ drive check
อืม
ไม่มี trigger ให้เอาการ์ดที่เปิดได้ขึ้นมือยา ทำไปได้หนึ่ง damage ทีนี้นายต้องเปิดการ์ดใบบนสุดเพื่อทำการ damage check
Damage check
ไม่มี trigger สินะ ทีนี้เอาการ์ดใบนั้นลงสู่ damage zone
อ่าฮะ
แล้วคนที่มีการ์ดใน damage zone ครบหกใบก่อน ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ จบ turn แล้ว ต่อไปเป็น turn ของนาย
Stand and draw พูดถูกแล้วใช่ไหม
ถ้าบนมือมี unit เกรดสองนายสามารถ ride มาเป็นแวนการ์ดได้
ฉันมีอยู่แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยมังกรเหรอ ชักจะมีไฟขึ้นมาแล้วสิ เอาแล้วนะ Brawler White Fist Dragon Ride Call White Fist Dragon โจมตีใส่กันการเรน
ไม่ป้องกัน
Drive check แล้วนะ อ่ะฮะ
Critical Trigger
Trigger เหรอ Critical Trigger
ใช่แล้ว Trigger จะมีทั้งหมด สี่ ประเภท ที่นาย Drive ได้ก็คือ Critical Trigger มีผลก็คือทำให้ Damage ที่อีกฝ่ายได้รับเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังได้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน หน่วย
ดีละ สรุปก็คือ นายโดนเข้าไปสอง damage สินะ
ใช่ ฉันต้องทำการ Damage Check Heal Trigger เพิ่มพลังให้แวนการ์ด ห้าพัน จากนั้น ในกรณีที่การ์ดใน Damage Zone มีมากกว่าหรือเท่ากับของอีกฝ่าย จะสามารถ นำการ์ดหนึ่งใบไปยัง Drop Zone ได้
มี trigger แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ดีละ White Fist ที่เป็น rear guard โจมตีได้
เมื่อถูกอีกฝ่ายโจมตี เราไม่จำเป็นต้องรับ damage ทุกครั้งไป เราสามารถ call unit ที่อยู่ในมือลงมาเพื่อป้องกันการโจมตีนั้นได้ ป้องกันด้วยซิกเกอร์สัญญาณเตือนภัยบาริส เมื่อ call การ์ดลงมาป้องกันเราจะคำนวณกันด้วยตัวเลขด้านข้างนี่
ขอจบการโจมตี
ต่อไปเป็นตาฉันละ Stand and draw ฮะ draw ได้เอาตอนนี้เหรอ การ์ดไฟท์แวนการ์ดนี่ เป็นเกมที่อัศจรรย์นะ
ฮะ
ทั้งๆที่เป็นแค่การ์ดเกม แต่แวนการ์ดจะทำให้หัวใจของฉันรุ่มร้อนอยู่เสมอ ถ้าไฟในหัวใจมันมอดลงหรือว่าดับไปเมื่อไหร่ แวนการ์ดจะช่วยจุดไฟนั้นขึ้นใหม่ทุกครั้ง
ฉันว่าฉันเข้าใจนะ เมื่อกี้ฉันเองก็คิดเหมือนกัน ว่าพอลองเล่นแวนการ์ดแล้ว ในใจมันก็รู้สึกร้อนรุ่มขึ้นมายังไงก็ไม่รู้
แล้วก็การ์ดใบนี้ การ์ดของแวนการ์ด จะพูดคุยกับฉันอยู่เสมอ จะคอยบอกความรู้สึกของตัวเอง ให้ฉันได้รู้เสมอ ความทรงจำที่เชื่อมต่อกันด้วยการ์ดไม่มีวันจางหายไปไหน แม้จะลืมเลือนไปเพราะความสิ้นหวังแต่แสงสว่างก็จะมอบความหวังให้ฉันเสมอ เป็นความกล้าที่ทำให้ฉันฟันฝ่าไปได้ แม้ในค่ำคืนที่มืดมิดที่สุดไงล่ะ
ฮะ
จงลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉัน เพื่อนแท้ที่สถิตอยู่ในวิญญาณของฉัน เมธของฉัน ไรเดอะแวนการ์ด บลัสเตอร์เบลด
ไง นี่นี่นี่ นี่มัน การ์ดอะไรกันเนี่ย Blaster Blade เหรอ นี่มันอะไรอะ
อ่ะฮะ
โถ่ย โถ่ย ทำไมเราถึงร้องไห้ ความรู้สึก นี่มันอะไรกันอะ
จงลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉันไร Blaster Blade Liberator
เซนโด ไอจิ
นึกออกแล้วงั้นเหรอ
เออ ฉันนึกออกแล้วล่ะ ไคโทชิกิ หน่อยทำไม ทำไมกันล่ะ ทำไมฉันถึง ลืมคนสำคัญในชีวิตอย่างเซนโดไอจิคนนั้นไปได้ ไอจิเชียวนะ ไอจิที่ทำให้ไฟในหัวใจของฉันที่มันมอดไปมันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งด้วยสิ่งที่เรียกว่าแวนการ์ด ฉันลืมเขาไปได้ยังไงกัน
แต่ว่า ตอนนี้นายก็จำได้แล้วนี่ เพราะการ์ดใบนี้ไงล่ะ ใช่แล้วล่ะ นายเองก็เป็น mage คนหนึ่ง ของไอจิอย่างแน่นอน
ฮะฉันน่ะเหรอ เป็นเมดของไอจิ
อ่ะ
ใคร เกิดอะไรขึ้นกับไอจิ
ฉันไม่รู้ ที่รู้แน่ๆก็คือ แทบไม่มีใครที่ยังมี ความทรงจำเกี่ยวกับไอจิเหลืออยู่เลย
โถ่ไว้ นี่ไม่รู้เลยเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันรู้แล้วล่ะ ฉันจะต้องออกตามหาไอจิจนเจอให้ได้เลย
เออ ฉันเองก็เหมือนกัน
เฮ้ย
ยังแข่งกันไม่จบเลยนะ
เออตอนนี้มันไม่มีอารมณ์จะสู้แล้วนะสิ
เอ่อ Blaster Blade อืม
โทคุระ ถ้าคาใจนักแล้วก็เธอจะลองสู้กับฉันหน่อยไหมล่ะ
เอ๊ะ เออแต่ว่าฉันต้องเฝ้าหน้าร้านนะ
ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ก็ไม่มีลูกค้าคนอื่นนี่นะ
นี่หรือว่า เธอกลัวที่ต้องสู้กับฉัน
เปล่าสักหน่อยก็แค่เล่นการ์ดกันนี่นา ไม่เห็นจะต้องกลัวเลยนี่
งั้นตกลงตามนั้นนะ